Like Nastya.
สลาม ว้าว
Yay!
ฮะ <gasps> มิกซ์ สลามหายไปไหนอีกแล้ว ต้องเขย่าซะหน่อย ว้าว What? จะหายไม่ได้แล้วนะ ฮัลโหล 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 อ๋อ นี่ใครคะ
Ha ha ha.
ฮ่า มิกซ์ แหวะ หนูไม่ชอบสีนี้เลย
โอ้สัตว์ประหลาด
Next video. งำงำ
เก่งมาก
พ่อหนูอยากกินไอติมอ่ะ
โอเค เราไม่มีไอศครีม ไปซื้อไอศครีมกัน โอ้ โอ้ ร้านปิด
เอ๊ะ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 
โอ้
เรามาลองทำไอติมกินเองกันเถอะ
ไฮยะ โอ้
Wow.
อืม
ไม่อร่อยเลย เอ๊ะ
โอ้
Hey.
โอ้ย โอเค โอ้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ หืม อู้
ไม่อร่อย
อืม โอเค
ไอติมบรอกโคลี่เนี่ยนะ
อร่อยไหมฮะ
No
ไม่ ไม่เหรอ
ไม่เป็นไรค่ะพ่อ เดี๋ยวหนูลองทำดูเอง หนูจะลองทำไอติมช็อกโกแลตที่หนูชอบดู ใส่นม
หืม
น่าจะแข็งแล้วค่ะ อร่อย
อืม อร่อย
Next video. ต้องมีเหรียญค่ะ อือหือ เอเรียว ลูกอม เป็นแอเรียล อยากให้คุณพ่อเห็นจังเลย
ว้าว
พ่อคะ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  ดูสิคะหนูสวยไหม
คือว่าชุดนอนก็สวยดีนะ
ชุดนอนเหรอโทษค่ะ หนูจะลองอีกครั้งหนึ่งนะ หนูจะเป็นจัสมิน25บวกกับ25เท่ากับ50ไปเร็วไปหาพ่อ พ่อคะพ่อคะพ่อคะพ่อดูชุดหนูสิคะ
เดรสเหรอ ลูกเป็นอะไรหรือเปล่า
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
หืม
ออโรล่า นี่แหวนอะไรเนี่ย ชุดก็สวย รองเท้าด้วย <gasps> สวยสุดๆเลย ต้องไปให้พ่อดู พ่อ พ่อคะ พ่อคะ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  ทำไมเปลี่ยนเป็นชุดนอนอีกแล้ว
เป็นอะไรหรือเปล่าฮะลูกรัก
หนูสบายดีค่ะ
โอ้เด็กผู้หญิงอะเนอะ
นี่มันน่าเซ็งสุดๆเลย เบ้
โอ้ หืม หืมซูเปอร์แมน1 2 3 4 $1 หืม โอ้ ว้าวฉันคือซูเปอร์แมน ว้าว นาสยาต้องได้เห็น ซูเปอร์แมน ดูพ่อสิพ่อคือซูเปอร์แมน
เบลล่า
แย่จังนี่อะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ย แย่มาก
อะไรของพ่อเนี่ย
ฮักฮักฮัก โอ้ฉันคือฮัก นาสยาต้องได้เห็น ดูสิพ่อแข็งแรงแค่ไหน
พ่อคะ พ่อเป็นเอลซ่า
เอลซ่าอะไรฮัก โอ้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  อา อาอา
พ่อเอลซ่า
นี่อันนี้แหละที่ผิด
ดูสิ
ตอนนี้พ่อจะทำให้ดู โอ้สิวขึ้นน่ะ
พอลูกอมนี่แน่ๆเลย Next video. วันนี้จะเป็นเด็กดี ช็อกโกแลต แปรงฟันหน่อย อือฮึ ขอบคุณ ต้องทำความดีอีก ภาษาจีน 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十。
บทเรียนต่อไป ภาษาสเปน Uno dos tres cuatro cinco seis siete ocho nueve diez ฮ่า ดอกไม้น้ำตาล เอาไปให้พ่อดูดีกว่า
โอ้ว้าว <gasps> ลูกกวาดพ่ออยากได้
ไม่อะนี่ของหนู มันหายไปไหนอะ ไม่มี พ่ออ้าปากเลย ไม่มี โอเค ขนมของฉัน
<gasps> พ่อชอบช็อกโกแลต ขอบ้างได้ไหม
ไม่ได้ของหนู ฮะขนมหนูไปไหน ขนมฉันไม่ให้ใครทั้งนั้น ขนมหายไปไหนหมด ไม่มี ไม่มี เอ้ยไอ้ เฮ้ย ฮะพ่อเหรอ
น่ากินมาก
นั่นของหนู
ไม่ไม่ไม่
อะไรกัน
ลูกต้องแบ่งปัน นี่สำหรับเด็กดีเท่านั้น
โอเคเดี๋ยวต่อไปหนูจะแบ่งให้นะ
โอเค อันนี้ให้ลูก
เย้ Next video.
ฮึม
หนูไม่อยากอ่าน
เก็บของเล่นเลยนะ
หนูไม่อยากเก็บ
ถ้าไม่อยากเก็บของเล่นก็ไปนอนได้แล้วนะ ลูกนี่เป็นเด็กที่ดื้อจริงๆ
ถ้าพ่อหายไปก็คงดีจะได้อยู่คนเดียว <sighs> พ่อคะหนูตื่นแล้ว พ่อคะ คุณพ่อหายไปไหน หายไปไหนนะ ตรงนี้ก็ไม่มี ไม่อยู่นี่ ฮะฉันอยู่คนเดียวแล้วเย้เย้เย้ เย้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  ยูฮู สุดยอดเลยฉันจะทำอะไรก็ได้แล้ว จะแต่งหน้ายังไงก็ได้แล้วทีนี้
Oh.
1 2 3
Uh-oh.
โอ๊ยทำไมปวดท้องอย่างนี้เนี่ย โอ๊ย พ่อคะ พ่อคะพ่ออยู่ไหน พ่อไปไหนอะแง หนูจะทำใจพ่อบอกทุกอย่างเลยกลับมานะ ขอให้พ่อกลับมาอยู่กับหนูด้วยกันนะ
ลูกเก็บของเล่นหรือยังฮะ
พ่อคะ พ่อคะหนูคิดถึงพ่อจังเลย
โอ้ลูกรัก นาสยา นาสยา